สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ลานอเนกประสงค์ โรงเรียนโสตศึกษา จังหวัดอุดรธานี พลตรีสิทธิ จันทร์สมบูรณ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ พร้อมคณะศิษย์เก่าในร้อยจปร.ทำพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับคณะครู นักเรียน โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทาน กำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี ในการมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนโสตศึกษาอุดรธานีครั้งนี้ ทางคณะศิษย์เก่าจปร.อุดรธานี ได้กระทำมาตลอดทุกปี เพื่อเป็นการส่งเสริมและการมีส่วนร่วมในสังคม เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน โดยเฉพาะโรงเรียนโสตศึกษาอุดรธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนผู้พิการคนหูหนวก ตาบอด และมอบเงิน และก็สิ่งของที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือบ้านอุดรธานีด้วยค่ะ ทางคณะศิษย์เก่าจปร.จึงได้มีการร่วมกันรับบริจาคสิ่งของและเงิน เพื่อมาจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนและของใช้ต่างๆ มามอบให้ เพื่อจะได้เป็นการลดช่องว่างระหว่างคนปกติและผู้พิการ ซึ่งในครั้งนี้ทางคณะศิษย์เก่าจปร.อุดรธานี ได้มอบรถจักรยานยนต์ ขออภัยค่ะ ได้มอบรถจักรยานจำนวน สิบแปด คัน และก็สิ่งของที่จำเป็นต่างๆให้กับนักเรียน เพื่อจะได้นำไปใช้ประโยชน์อีกต่อไปนะคะ
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว